กินพอดีกินฮอดพอ กินหลายแล้วมันสิเบื่อ เอาขึ้นให้แม่ตู้กินก่อนเจ้า ย่อพี่ก่อนเด้อข่อย คันช่างบ่เห็นเพิ่นสิบ่มา เหยาะกอกบัดบ่มี แม่นบ่เหยาะกอก
เอาก็แม่นแล้วคงจื้ออยู่
บ่ มาได้ไหมอีหล่ะ ต้องใส่เด้
ใส่ผักมันอยู่
ใส่ผักมัน กินมันแหละจ้ะ กินก็ยาข้าว กินมัน เป็นจั่งใด ผ่านอยู่บ่
อยากมาเว้ามันมุก
บ่อยากเว้าแล้วประตู
ผ่านมาผ่านป้อนเขาป้อนก่อน
กินเด้อติ หากิน
เฮ้ย นี่
ตื่นหมด เห็นว่ารอ
รอขี้มูกอะไรยามนี่
ข่อยก็รอนะ
ถ่ายดีวะเนี่ย
เอาถ่ายดีแล้ว สบายดี
เนาะ
หยอกว่าสีน้องตื่นยกแล้ว
ใจแฮะ โอ้ จกมาแล้ว
อ่ะ สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน สบายดีเด้อ คำฮู้ คำฮู้ ยิ้มแน่
คำฮู้เฮงรอ
<laughs> แห้งแล้ว คำฮู้แห้งแล้ว นะ พ้อกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้อง มาเปิดคลิปมาบัดนี้ เรียบร้อยละ เรียบร้อยไปแล้ว ใช้ประตูเฮา ขั้นช่วมเรียบร้อยเลยทางนี้กะ ไวอีหลีอันนี้ เผลอแป๊บเดียวเนี่ย เขาสั่งมาน่ะ 350 นะ สั่งมา ไปสั่งบล็อกอยู่นี่ ว่าสั่งมื้อเช้านี่เพิ่นสิมาส่งมื้ออื่น ก็เลยออกไปดงเห็นเลย เที่ยงได้ติ คือบ่ได้ยินเสียงตีแต้งบ่ <laughs> กำลังสิตี พอดีเนาะ ตีไว้หลายอยู่ในสิกินบ่แซ่บ ลองไปเบิ่งน้ำฝนกัน ขนาดมายังฮู้ภาษา
ฮะ
คนแท้ๆยังบ่ฮู้นี่
เอา
ข่อยเมื่อยไล่นี่มันบ่ไป
แบบว่า หมามันอยู่น้ำ
ฮะ
โดนเน้มันก็เข้าใจได้เนาะ
แม่นบ่ มาอยู่ดนแน่ได้ติ
เอามันจักเนาะเฮาอะบ่จักเด้ฮะ ได้บ่ฮู้ภาษา จักอะไรฮะ
ข่อยว่า เชะข่อยว่า
เสมันบ่จักบัดนี้
มันบัดแฮงหมุนเข้าบัดนี้
มันบ่จักบัดนี้
บัดเฮาใช้แล้วจ้าจ้าจ้าแล้ว หัวตำกันอยู่นี่ เอาผักหอมนะลกผักหอมมาล้าง จะเด้ยจะเด้ย <laughs> ตู้ จะเด้ย จะเด้ยเพนเด้อ จะเด้ยเด้อทางนั้น <laughs> ว่าเขามาจักตำได้เบาต่อนะเขาจักแต่จะโดย <laughs> เวลาตอบมามืดตึ๊บเฮา <laughs> เพิ่นว่าได้กินอีแต้ว แล้วว่าได้กินอี สร้างตอบกินอี โอ้กินก่อนเด้อโอ้
นี่เขาใครดิ
<laughs> โอ้คักๆมาอยู่พี่กับม่วนอีกแบบหนึ่ง เนาะตู้
คนละแนว
เอาแบบนี้ เว้าพอม่วนเด้อพี่น้องเด้อพอได้หัว โอ้เว้าลายไปแห้งตันหูดัง เป็นเว้าผัดป้องแน่หูดังก็ได้ ดาวขังแดดไว้บัดนี้ คัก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  งามบ่บ่จิต ฮะงามอยู่บ่ <laughs> งามอยู่ งามอยู่ เอิ้นกินข้าวเพิ่นก็บ่ลงมาจักเฮ็ดได้ใด จะเมื่อยจะโดยเลย <laughs> โอ้นี่เพิ่นตั้งขึ้นเรียบร้อยอะ พอตัวนี้ก็ตั้งตัวนี้ใกล้ละ อีกบ่โดน อีกบ่โดนบ่นาน อีกบ่โดนก็แล้ว ประตูขันสวมนะ อ่ะเดี๋ยวไปให้นั่นก่อนเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวซอยคนก่อนเอาอีหล่าสบายดีปะลุงกันลูก เลิกเรียนแล้ว กินข้าวยัง
กินข้าวกับ
กิน
ส้ม
ฮะ ข้าวกันยัง
ผักส้ม
กับชมยัง ฮะ เอาเด้อเด้อวันนี้เราคุยบ่เปะบ่จักเลยเด้ออาบแล้วบ่น้ำ อาบน้ำเด้อนางเด้อ ไป ชิม มาเด้อมาเด้อเรียบร้อยแล้วเด้อ ป้าเต้าบ่สิเอ้ย
เป็นตาแซ่บแท
กินพอดี้กินฮอดพอ กินหลายแล้วมันสิ เบื่อ กวบก่อน เปิดซื้อได้กวบช่างทันได้ลงมาเด้ ไปเอาขึ้นให้แม่ตู้กินก่อนเจ้า เงาพี่ก่อนเด้อข่อย คันช่างบ่เห็นเพิ่นสิบ่มา นี่แน่แต่งมาตั้งนี่บ่มากับเพราะเราขี้เดียวเห็น
มีน้ำลายถ่าแล้วเนาะ
แล้วว่ามาแล้วล่ะว่า ตู้เอ้ยแต่งนะเด้อ แต่งสามเทื่อบ่มาล้างถ้วย <laughs> นะว่าสิ
เออ
แต่งชามเทื่อบ่มาล้างถ้วยได้ เฮ้ยล่ะไอ้รถอดเอาก่อนล่ะยังนิดนึงล่ะว่ะ
อีกบล็อกอันหนึ่งนะเราเนาะ
อีกอันเดียวเจ้าอย่าเฝ้าเอิ้นหลายข่อยแฮงอยากแล้ว <laughs> ข่อยกินข้าวจี้ก้อนเดียวแต่เช้าพุ่นล่ะว่ะ บ่ได้กินข้าวเช้าได้แต่ละมื้อ
เราประตูแล้วว่า บ่เคยกินแล้วว่ะ
บ่ แม่นกินกาแฟล่ะว่ะกินอยู่คันเฮาแต่งกะช่องค่ำๆจ้ะล่ะ อันนี้เฮาให้เพิ่นกินข้าวจี้ปลาเตปั้นเช้าเลยเด้
เฮาว่ากินบ่จักยามติ
กินจักยามเห็นสิตุ้ย
กินตลอด
เจ้าหากินมื้อนึงจักเทื่อกินข้าวฮะ
มื้อหนึงนี่ บางเทื่อก็สองเทื่อบางเทื่อก็สามเทื่อ
นับอยู่บ่ ข่อยยันมื้อละเทื่อข่อยเบิ่งหุ่นเจ้านี่ คันกินได้เทื่อข่อยปิดปากก่อนข่อยเป็นหวัด ข่อยเป็นหวัดแห้งช่วงนี้ นั่งเฝ้ากันเด้อ ว่าสิกินถ่าช้างบ่เนาะ
เอากินข้าวแล้ว กินข้าวซ่า
เฮ้อเราอะ
เฮ้อเราว่า เฮ้อเราว่าคักแน่เนาะเราว่า
กินถ่าช้างเออเราอะ
เฮ้อ เราว่าคักแน่เนาะเราว่า
ผู้เป็นช้างกินก่อนว่านะ
ผู้สร้างมากินก้อนเราว่า
เพิ่นนี่ล่ะเขาก็มานั่งเฝ้านี่แหละแมงไม้แมงตอกมันปลิวมา มาเด้อทั้งห่มผ้าห่มให้ผู้กินข้าวเด้อ
เอ้ยนี่ชื่อดอกท่าสร้างดิ
เอิ้นโทนคือ คักแท้นี่ โอ้ยคันข่อยบ่นั่งไล่เนาะมัน มันก็ หักไข่อยู่มื้อนี้มันบ่ลมปานใด
ธรรมดาอยู่
วานนี่ว่าบ่เห็นฮอดตะเวนวานนี่
บ้านนี้
แม่นวานนี่บดเบิดมื้อแหล้วบ่สิเอ้ย วานนี่
ต่อไปบ้านนี้เห็นตะเวนอยู่
เห็นน้อยเดียว แล้วมันก็ยุ่มเข้า มันเห็นน้อย อ่ะซะเบรกก่อนรอถ้าสร้างเพิ่นลงมาก่อน อ่ะโอ้ทางสร้างเพิ่นก็ได้ลงมาล่ะ โอ้คักเนาะ กินแล้วกินน้ำค่ำน่ะ นั่งแยงเบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่คักแท้ ทำเรียบร้อย เพิ่นตั้งตัวนี้แล้วถ้าเบิ่งเด้อนี่ บ่แลงนี่เราแกะอันแป้นนั่นได้นี่สิเอ้ย ตะแกะแล้วมาตอกบนแล้วห้อยเสื้อนี่ แบบแล้วเราก็สิถอกอันทางในนี่นี่ เมียน มื้ออื่นมาเราแกะถอกด้านนี้ เพิ่นรู้จักงานได้ไวเนาะ
จับใส่จับใส่เลย
แม่นแบบว่าเพิ่นเบิ่งมื้อนี้เรามาเราอัน เทคานสองฝานี่ มื้อแรกนี่เราสิเทอัน อีกห้องนั่นนี่ห้องข้างหน้าห้องข้างหน้า เอาเบิ่งเทห้องนั่นแล้วก็ สองข้างนั่นเนาะแล้วก็ยังแต่ทางกลางบัดนี้กับข้างนี้ข้างนี้ เบิด บ่ทางหลังเทสามเลยสามหน้าเด้ มามามา ใส่ มาเด้อพ่อทุกคนสาวหลายบ่จิตบ่ซีโอ้บ่เอิ้นน่ะบ่ซีนะ
กินแล้ว
กินเลยคือว่าค่อยให้จ้ะ
มันปิวเนี่ย
กินแล้วกินแล้วกินแล้วว่าค่อยๆดิ
เออกินแล้ว
กินแล้ว
เออมาแล้วบ่ซีกินแล้วนะ ใช้ตู้น่ะกินแล้วบ่ ยังก้อนเดียวโอ้มันคันส้วม นั่งชดน้ำร้อนก่อนคันคอ
ค่ะค่ะไม่ตุ
อ๋อจกเอาลูกจกเอา จกเอาพ่อจะบอกให้แล้วนะ ลูกเจ้าได้ซะ
กินแล้ว
มามามาบัดนี้กินน้ำร้อนก่อนเฮาก็ได้ อิ่มบ่น่ะ เด้อกินน้ำร้อนพาหูคอคักแท้นี่ ไปเขา ได้
ลงมือ
กินพวกมันฮ้อนฟ้อนพวกมันเมาได้หยังก็ได้แบบมันเย็นแล้วมันยังก็บ่แซ่บได้ มาเด้อทั้งใต้ทั้งเหนือ มาจุกูทุกคน พอสิ บ่จะโดยนะบ่
แล้วเหรอ
เครียดเด้อบ่เครียดข่อยบ่ฮ้องบ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาจิต
มาเด้อชะลาย บ่จิต สว่างเอ้ยมาเด้อ บ่ทุกคนเอาตู้
กินข้าวน้ำกันนี่
มันบ่ได้ก็กินหน่อยเอา
กิน ของกินบัวลายกันใส่ข้าวได้หลายเอา
<laughs>
กินคำใหญ่ๆ
กินน้ำ ได้หลายบ่
แม่น กินคำใหญ่ๆเอา
มา ทางใสเด้
ไปได้ท้องใส
บ่เอิ้นหลายได้
ห้องเธอเดียวเท่านั้นเนาะ โอ้ไหนข่าวตีนมือดิน่าสิใหญ่อยู่นี่
ลาอยู่
<laughs> กินน้ำจะคำเนาะมันปิ้ง
ลาเอาเผือก
เตรียมผู้ที่เฮิม
ปิ้งพอดีเฮิมเอามึงดู เอาบ่วงมาเนี่ยฝน บ่วงมาเนี่ยล่ะอันจากบ่ได้ยื้อกัน
เนาะกอกมันเป็นยังไง
เหยาะกอกบ่ มันยังเหยาะกอก
มากอกขั้น
มะกอกว่าใส่มะนาว เหยาะกอกบัดบ่มี แม่นบ่เหยาะกอก
เอาก็แม่นแล้วของจืออยู่
บ่ มาในแม่อีล่ะต้องใส่เด้
ใส่ผักมันอยู่
ใส่ผักมันกินมันแหละจ้ะ กินก็ยาข้าวกินมัน เป็นจังไดผ่านอยู่บ่
อยากมาว่ามันมุด
บ่อยากเว้าแล้วประตู
เขาผ่านมาผ่านต้นเขาป้อนก่อน
กินเด้อติ หากินตอนมันทุกเด้อเฮาก็ได้
มันสำนีแล้ว
เอาแล้วนะ บ่สิบ่อยากชิมจักคำเนี่ยบ่
เราเห็นยังแดงอยู่ปะจ๊ะ
มาแม่ มาชิมนะข่อยนะกว่า
ผมบ่เป็นจะสุกนำ
มันก็มีตัวจุกอยู่ ลงเลยล่ะที่เหลือ
ผมนะครับบุกใหญ่หมดเลยเนาะ มือเนี้ยว่าเขาแล้วแล้วมือ
บ่ เจ้า
เกือบแล้วนะมือนะ
สามคนสี่คน
คนหลายคน
ยังมันสุด เขาตั้งหัวบ่ล่ะ เขาเทคานมันเลย
เอาเขาแล้วคือกัน เอาเห็ดไปแล้ว
เข้ามาเข้ามา
มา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 
ให้น้ำผลนะ เอาเสือแม่นะ
ลมมาแล้วบัดนี้
น้ำผลเด้ มานี่แม่ เอ้า จุดน้ำแม่ตู้ อ้าว
บ้านลูก
บ่ป้อนเขาลูกน้ำ
เออภาษีบ่กินเลยเนาะ
กินเพิ่นกินกินนี่เด้เพิ่นกินน้ำก้นรถไถนี่ กินน้ำรถล่ะ
กินกับพี่เรากินกับยัง
ฮะเอากินกับปิ้งชิ้น แซ่บแซ่บ อิ่มแล้ว แซ่บอยู่บ่ท้องใส แซ่บว่าบ่แซ่บนะมื้ออื่นสิตำแจ่วให้จับเนาะ <laughs> กินจีนยังบ่แซ่บอยู่
เดี๋ยวมันกรอกแล้วจิ
แม่น เฮ็ดนะเนาะตู้ เดี๋ยวจังหน่อยสิไปหาหมกหมูใหญ่มาพาก่อนเสียก็น้ำฝนนี่
มันจุกกะก่อนได้ครับ
<laughs> เอ้าบ่พักผ่อนได้บ่ กินข้าวแล้วจับส่วนรถ ส่วนไว้ อ่ะฮะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ป้าสร้างทั้งนี้ใส่ตันบ่นี่ บ่ลุกกินข้าวกินน้ำเลยทั้งนี้กินจนนอนเว้น
แล้วมื้อนี้แล้วบ่
บ่ยอมฮอดลงกินข้าว
แล้วมื้อนี้เด้
จักหน่อยก็พักแล้วอะ มัดแล้วนี่แล้ว
ท้องแล้วเคยเห็นกินอยู่เลยครับพี่
<laughs> กินเรื่อยๆแล้วอะ นะพี่น้องเอ้ยจังไดคลิปนี้สบุญก็สิขอจบก่อน เดี๋ยวพ้อกันทั้งคลิปหน้าพุ่นแหละพู้ ทางเฮือนน้องแตวก็ กำลังติด ใส่บล็อกแก้ว ดีใจนำพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำอิ่มได้เบรกพักผ่อนไปสร้างพักผ่อนกันเฮาก็ได้ไปสบุญขอจบคลิปก่อนพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละขอบบุญขอบคุณบ่สุขุสุคนที่เขาเบิ่งเขาชมไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันในคลิปต่อไปสำบายดี เอาอิ่มนะว่าอีนางน้อยนี่ <laughs> อิ่มละ จะว่าบ่อิ่มใช่บ่จ๊ะ
ป้าปอนลูกเลยกินน้ำ
ปอนลูกเลยกินน้ำเลย
นี่ยังบักหลาย
กินบ่ตู้กินมันอิ่มอยู่ได้มีแฮง โดนๆเทื่อนึงได้ซอยจุ เดี๋ยวมื้อหน้าจังก้อยอัน จุ <laughs> มันยังก้อยจุอันนี้ นะจังใดก็จังพ้อกันพี่น้องเอ้ยไปกินแต่ปิ้งเขียดก็ตำมักทั่วแล้วเฮา มันๆจ้ะ
ตัวใหญ่ใคร
ฮะ เจ้าสิไปก้านเขียดบ่ คันเขียดเจ้าก้านข่อยบ่อยาก
กันกับมันหนาวเสียมันบอก
<laughs> ข่อยก็อยากแต่ไก่เจ้านะ ไก่เพราะว่าเจ้ามักขายไก่เด้
เอามาให้กิน
<laughs> อย่ามาให้กินเอาลูกมันบ่ <laughs>
หากระบอกวานนี่มีอยู่
ว่าบ่เอามันขี้ข้านลกคนมันเหม็นควันไฟ ผักกะหล่ำมันเก็บไว้ ไว้ต้มใช่มี ถ้าผู้ประตูเรากินอาหารถึกปากเลยเราจะกินข้าวนิดหน่อยเนาะ อ่ะจังใดก็เดี๋ยวจังต่อกันคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดี